ในมุมหนึ่งก็เวทนาคุณพี่ท่านนี้ครับเป็นพี่ผู้ชายนะครับแต่ในมุมหนึ่งเนี่ยก็ดีใจด้วยครับเพราะว่าวันนี้เขาตาสว่างแล้วครับโดนเมียใหม่ทิ้งเพราะตัวเองป่วยเป็นอัมพฤกษ์แล้วเมียใหม่ก็อุ้มเอามาทิ้งไว้อยู่ที่โคนต้นไม้อยู่ในวัดครับ
อืม
ไปดูวินาทีที่ชาวบ้านไปเจอหน่อยฮะ
ลูกสาวกำลังมาครับเด้อ ลูกสาวกำลังมาครับ ลูกสาวเพิ่นทักมาบอกเราว่าเดี๋ยวกำลังมาครับ ครับ เจ้าอยู่บ้านวังทองมันบ่ บ้านวังทอง นะครับตำบล
มันได้ดี บอกกันมาบ่มา เอ้ามากันกับข่าวว่าให้มาเอาไปอ่ะมันก็บ่เอาไป บอกแล้วว่าเงินกูสิจ้างค่ารถอ่ะเอามาเลยกูบอกว่ากัน
ตามภาพแล้วขออภัยนะฮะไม่ได้ทิ้งไว้ที่แถวๆต้นไม้นะครับอาจจะเหมือนเป็นเป็นศาลาวัดแบบนี้
ลูกสาวกำลังมาครับเด้อ ลูกสาวกำลังมาครับ ลูกสาวเพิ่นทักมาบอกเราว่าเดี๋ยวกำลังมาครับ
นะ ยุง ฝน
ครับ
แดดก็แถวๆนี้แหละครับ
เจ้าอยู่บ้านวังทองมันบ่
ชาวบ้านมาเจอนะครับคนพิการครับเห็นว่าโดนเมียใหม่เอามาทิ้งไว้ที่วัดช้างใหญ่
บ้านวังทอง นะครับ
ค่ะ
อำเภอทุ่งฝนนะที่อุดรธานี สิบเก้า สิงหาคมเป็นภาพที่ชาวบ้านลุงป้าน้าอาเขาเห็นเขาก็สงสารเขาเป็นห่วงเห็นไหมครับคุณป้าท่านนี้เขาก็เวทนาเอาไปไงมาอะไรอะพนมมานอนตรงนี้เนี่ยนะ พระเณรท่านก็สงสารท่านก็เมตตานะครับท่านก็เอาที่หลับที่นอนหมอนมุ้งเอามาให้มาห่มให้เดี๋ยวยุงมันจะหามก็ให้ครับคุยไปคุยมาก็ทราบชื่อว่าคนที่ป่วยอยู่คนนี้ครับชื่อว่าคุณพานุวัฒน์ อายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งต่อมาในคลิปนะเราจะได้ยินเสียงนะครับชาวบ้านบอกว่าลูกสาวกำลังมารับนะ คุณดาริกามาครับคุณดาริกาเนี่ยเป็นลูกสาวคนโตนะครับพอรู้ว่าพ่อเนี่ยถูกเมียใหม่เอามาทิ้งไว้ที่วัดเนี่ยเธอก็เป็นห่วงคุณพ่อนะครับ
ลูกสาวกำลังมาครับเด้อ ลูกสาวกำลังมาครับ ลูกสาวเพิ่นทักมาบอกเราว่าเดี๋ยวกำลังมาครับ
รีบมารับคุณพ่อ
ครับ
และเราจึงได้ข้อมูลครับเธอเล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าคุณพานุวัฒน์ซึ่งเป็นคุณพ่อเนี่ยป่วย
เจ้าอยู่บ้านวังทองมัน บ้านวังทอง
โรคเส้นเลือดในสมองตีบมาสักประมาณหนึ่งปีนะครับและคนที่พาพ่อเนี่ยนะเอามาทิ้งไว้เนี่ยเธอบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นเมียใหม่พ่อนี่แหละก่อนหน้านี้เมียใหม่พ่อนะก็โทรมาบอกคุณย่าว่าจะพาพ่อมาส่งที่บ้านเพราะจะไปทำงานที่กทมไม่มีเวลาดูแลนะครับเธอบอกแบบนี้ครับบอกว่ามาส่งเลยถ้าไม่มีตังค่ารถแบบนี้บอกนะเดี๋ยวจะโอนตังไปให้ ซึ่งต่อมาเมียใหม่พ่อนะโทรมาบอกว่าเอาพ่อมาทิ้งไว้ที่วัดช้างใหญ่ให้ไปรับเธอบอกเอา
ใจทำด้วยอะไร
เออใจทำด้วยอะไรตอนแรกบอกจะมาส่งบ้านคุณย่าไง
นี่มันคนทั้งคนนะมาทิ้งวัดนี่ไม่ใช่
ลูกสาวกำลังมาครับเด้อ
สัตว์เลี้ยงนะ
แล้วนั่นผัวด้วยนะนะ
ลูกสาวกำลังมาครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ลูกสาวเพิ่นทักมาบอกเราว่าเดี๋ยวกำลังมาครับ
เออเธอก็ตกใจครับคุณดาริกาบอกเราครับในฐานะลูกนะ
เจ้าอยู่บ้านวังทองมันบ่
ไม่ไหวเหมือนกันนะมาทำกับพ่อแบบเนี้ยเอาคนพิการที่เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยใส่รถมอเตอร์ไซค์
บ้านวังทอง นะครับตำบล
ใช้เชือกมัดเอวขี่มาไกลตั้งกว่าห้าสิบกิโลเมตรโอ้โห ห้าสิบกิโลเมตรนี่ไกลนะถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนแมวแบบเนี้ยคุณดาริกาบอกว่าฟ้องร้องดำเนินคดีครับ วันนี้เราได้ข้อมูลจากคุณรัตดาวันซึ่งเป็นเมียเก่านะครับคุณรัตดาวันบอกกับเรานะครับบอกว่าเป็นผัวเป็นเมียกับพานุวัฒน์มาเนี่ยหลายสิบปีแล้วนะ มีลูกกันสามคนจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายต่อมาตัวเธอกับลูกเนี่ยต้องไปทำงานครับที่กรุงเทพมหานครไม่ค่อยได้กลับบ้านหรอกนะครับนะแล้วผัวนะครับก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้ครับเมียใหม่ที่งานบวชเขาก็แอบปิ๊งปังกันแอบคบหากันแบบเนี้ยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคุณรัตดาวันบอกเรานะครับผัวก็เปลี่ยนไปเป็นหน้ามือเป็นหลังมือแบบเนี้ยจนกระทั่งเธอจับได้จากพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปแบบเนี้ยเธอก็เลยถามสามีบอกว่าตกลงจะเลือกใครเลือกฉันหรือเลือกฝั่งนั้น ปรากฏว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่เลือกเธอนะครับไปเลือกเมียใหม่แบบนี้เอาละโอเคถ้าเลือกฝั่งนู้นก็คือจบแยกทางกันปีที่แล้วนะครับคุณรัตดาวันบอกกับเรานะครับว่าผัวเนี่ยป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบผ่าตัดเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเดินไม่ได้ครับ ลูกสาวบอกว่าจะเอาพ่อไปดูแลเองครับแต่เมียใหม่พ่อเนี่ยไม่ยอมบอกว่าไม่เป็นไรฉันดูแลได้ขออย่างเดียวก็ส่งเงินมาช่วยกันบ้างนะคุณรัตดาวันบอกเราครับในฐานะเมียเก่าและลูกๆนะเขาก็สงสารเขาก็ส่งเสียส่งเงินให้เดือนละ สองพัน บาทบ้าง สามพัน บาทบ้างตามกำลังที่สามารถที่จะช่วยได้ลูกๆทุกคนก็เป็นห่วงพ่อและทุกคนก็โกรธมากนะครับที่เอาพ่อเนี่ยมาทิ้งไว้ในลักษณะแบบนี้เหมือนคนอนาถาเลยอ่ะจิตใจทำด้วยอะไร วันนี้คุณดอกไม้นะครับซึ่งเป็นแม่ของนายพานุวัฒน์นะครับผู้พิการนะครับเล่าให้เราฟังว่าลูกชายเนี่ยรู้จักกับผู้หญิงคนนี้มาประมาณ สามสี่ ปีแม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะมันเล่นเสน่ห์ยาแฝกอะไรเนี่ยนะลูกชายถึงลากถึงหลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้นะครับไม่ยอมเลิกสักทีนะและในที่สุดก็มาเลิกกับเมียที่แต่งงานจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายทิ้งลูกทิ้งเมียลูกก็มีทั้งสามคน ซึ่งต่อมานะเมียเก่าเข้าลูกสาวเนี่ยนะครับนะก็ไปที่บ้านเมียใหม่เนี่ยไปขอเอกสารคนพิการ ไปขอยาด้วยครับดูยาว่าให้กินยาอะไรแต่ไม่เจอพบเพียงลูกชายของเมียใหม่ครับเอะอะโวยวายไม่ให้ความร่วมมือ
อืม
ขณะที่ญาติเขาออกมาบอกนะครับบอกว่าเมียใหม่กับลูกชายเขาเนี่ยอย่าไปถือสานะอย่าไปโกรธเขานะเพราะว่าเขาก็ป่วยเหมือนกัน
อืม
มีอาการทางจิต เป็นโรคประสาท
อ่ะ อ่า
ญาติบอกแบบนั้น คุณพานุวัฒน์วันนี้นะครับครอบครัวมาช่วยเหลือนี่คุณพานุวัฒน์ครอบครัวเมียเก่าลูกๆก็มาช่วยเหลือแล้วนะครับวันนี้แกก็ตาสว่างแล้วนะครับแกบอกว่าเอาละถือว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมก็แล้วกันที่ผ่านมานะครับผมไม่ติดใจกับเมียใหม่หรอกนะที่เอามาทิ้งผมไว้ที่วัดแบบนี้ถามว่ารักไหมก็ยังรักอยู่นี่แหละนะจริงๆในใจก็คิดว่าผมป่วยนะครับนะทำไมเขาไม่ดูแลอะไรแบบนี้แต่จากนี้ไปตาสว่างแล้วครับก็คงจะไม่กลับไปหาเมียใหม่แล้วครับ
อ่า แต่ว่าอันนี้เป็นคนนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาโปรดดอกเพิ่นก็เอามาฝากไว้
ดีค่ะเห็นไหมคะใครรักคุณที่สุด ครอบครัวแรก
ครอบครัว อืม
ลูกสาวขนาดเนี่ยโอ้โหพ่อทิ้งไปอ่ะ
อืม
ยังยังดูแลยังพร้อมจะดูแลเหมือนเดิมเลยเนาะ
เมียเก่าก็เป็นห่วง
ใช่ค่ะ รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด